ฮวงจุ้ยยุคเก้า สิ่งที่ส่งผล ให้การเงินติดขัด รายได้ลดลง คือตำแหน่งใด การจัดพลังงานฮวงจุ้ยบ้านที่เป็นฮวงจุ้ยระบบปิด ที่จะต้องจำแนกวงจรพลังงานออกเป็นส่วนๆ ที่ผมเรียกว่ากล่องประจุพลังงาน โดยสมมุติว่าบ้านหนึ่งหลังมีอยู่ทั้งหมดสามห้องนอน วงจรพลังงานภายในบ้านหลังนั้นจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่วงจรพลังงาน ที่จะต้องปรับพลังงานฮวงจุ้ยแยกออกจากกัน วงจรพลังงานที่หนึ่งก็คือ พลังงานที่ไหลเข้าพื้นที่ส่วนกลางของตัวบ้าน ที่มีทั้งห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร ห้องนั่งเล่น ห้องครัว ที่อยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของตัวบ้านที่ไม่ใช่ห้องนอน ส่วนวงจรพลังงานที่เหลืออีกสามห้อง ก็คือห้องนอนแต่ละห้องที่มีวงจรพลังงานแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับองศาการไหลเข้าของพลังงาน และการตกแต่งภายในห้องนอน วงจรพลังงานที่ส่งผลโดยตรงต่อสถานะการเงินของบ้านหลังนั้นก็คือ ห้องนอนของผู้ที่หาเงินเข้าบ้าน ซึ่งจะมีหลายๆท่านเข้าใจผิดในเรื่องนี้เป็นประจำว่า เมื่อเกิดปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องสภาวะการเงิน โดยส่วนมากจะไปปรับพลังงานที่ประตูหน้าบ้าน หรือทางเข้าของพลังงานที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางของตัวบ้านเป็นอันดับแรก แต่จะไม่ค่อยปรับพลังงานภายในห้องนอน ทั้งๆที่ห้องนอนเป็นตำแหน่งที่สามารถสังเกตความเปลี่ยนแปลงของพลังงานที่เกิดขึ้นได้มากที่สุด เพราะเป็นตำแหน่งที่เราอาศัยอยู่ในนั้นนานที่สุด และส่งผลต่อดวงชะตาของเรามากที่สุด ถ้าหากบ้านของท่านได้รับผลกระทบในเรื่องการเงินมาตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ที่ส่งผลให้รายได้ลดลง อาจจะถูกยกเลิกจ้างงาน หรือแม้กระทั่งธุรกิจที่ทำอยู่แล้ว ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง สาเหตุแรกที่พลังงานฮวงจุ้ยที่เปลี่ยนยุคแล้วส่งผลต่อสถานะการเงินของท่านก็คือ ห้องนอนของผู้ที่หาเงินเข้าบ้าน หรือห้องนอนของเจ้าของธุรกิจ เพราะส่วนมากจะเข้าใจผิดว่าถ้าธุรกิจมีปัญหา ต้องเชิญซินแสไปปรับฮวงจุ้ยธุรกิจ โดยไม่ได้สนใจฮวงจุ้ยห้องนอนของเจ้าของธุรกิจ ซึ่งเป็นที่ที่เจ้าของธุรกิจเข้าไปอาศัยอยู่นานที่สุด ส่วนในเรื่องนี้ผมจะมาอธิบายเขียนแยกออกไปอีกบทความหนึ่ง เมื่อสถานการณ์การเงินของท่านได้รับผลกระทบจากพลังงานฮวงจุ้ยยุคเก้า ตำแหน่งที่จะต้องทดลองปรับเปลี่ยนเป็นอันดับแรกก็คือห้องนอนของท่าน โดยจะต้องทำการปรับพลังงานตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ วิธีการปรับพลังงานฮวงจุ้ยยุคเก้าที่ส่งผลร้ายต่อการเงินให้กลายเป็นดี ด้วยสามขั้นตอนนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจสอบพฤติกรรมของตัวท่านว่า ชอบเปิดประตูหรือหน้าต่างบานใด ให้อากาศหรือลมพัดเข้าทางผนังด้านใดของห้องนอนอยู่เป็นประจำก่อนนอน เพื่อปรับเปลี่ยนพลังงานที่เปิดรับพลังงานร้ายอยู่เป็นประจำ ไปเปิดรับพลังงานที่ส่งผลที่ดี โดยจะต้อง สังเกตจากพฤติกรรมต่างๆแล้วทดลองปรับเปลี่ยนดังต่อไปนี้ พฤติกรรมที่หนึ่ง ชอบเปิดประตูห้องนอนเข้าไป หลังจากนั้นเปิดแอร์แล้วนอนทันที นั่นแสดงว่าทางเข้าของพลังงานห้องนอนของท่าน คือประตูห้องนอน ท่านก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยจะต้องเปิดหน้าต่างที่อยู่ตรงข้ามกับประตูห้องนอน ให้ลมพัดเข้ามาภายในห้องนอนก่อนนอนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง โดยจะต้องปิดประตูห้องนอนไว้เสมอหลังจากเข้าออก หรือ ถ้าด้านตรงข้ามประตูไม่มีหน้าต่าง ท่านก็จะต้องทดลองเปิดหน้าต่างในผนังด้านอื่นที่ไม่ใช่ด้านที่มีประตูห้องนอน แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พฤติกรรมที่สอง ชอบเปิดหน้าต่างรับลมจากด้านนอกเข้ามาภายในห้องนอนอยู่เป็นประจำ โดยปิดประตูห้องนอนไว้ สำหรับในพฤติกรรมนี้ ท่านจะต้องทดลองเปิดประตูหรือหน้าต่างที่อยู่ตรงข้ามกับหน้าต่างที่ท่านชอบเปิดรับลมอยู่เป็นประจำ โดยจะต้องปิดหน้าต่างด้านนั้นไว้เสมอ เพราะถ้าสังเกตแล้วว่าตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา สถานการณ์การเงินของท่านแย่ลง ท่านก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปเปิดหน้าต่าง รับพลังงานเข้ามาภายในห้องนอนจากผนังด้านอื่นแล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พฤติกรรมที่สาม ชอบเปิดทั้งประตูและหน้าต่างให้ลมถ่ายเทอยู่เป็นประจำ สำหรับในพฤติกรรมนี้ท่านจะต้องทดลอง เปิดประตูหรือหน้าต่างรับลมเข้ามาภายในห้องนอนโดยจะต้องทดลองแล้วสังเกตดูทีละด้านว่า เปิดประตูหรือหน้าต่างรับพลังงานจากผนังด้านนี้แล้วส่งผลเช่นไร โดยจะต้องทดลองอยู่ด้านละสามวัน จนกว่าจะค้นพบด้านที่เปิดรับพลังงานเข้ามาภายในห้องนอน แล้วส่งผลที่ดีที่สุด ขั้นตอนที่สอง ปรับเปลี่ยนทิศทางการนอน เพื่อนอนหันศีรษะไปรับพลังงานที่ส่งผลที่ดี สำหรับในขั้นตอนนี้ก็จะมีหลายๆท่านที่เข้าใจผิดเช่นกัน เพราะโดยส่วนมากจะข้ามขั้นตอนแรกไปขั้นตอนที่สอง โดยจะทดลองหันศีรษะไปนอนรับพลังงานในผนังด้านอื่นๆ แต่ยังเปิดประตูหรือหน้าต่างรับพลังงานที่ส่งผลร้ายเข้ามาประจุอยู่ภายในห้องนอนเช่นเดิม เมื่อท่านทดลองปรับเปลี่ยนตามขั้นตอนที่หนึ่ง ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนทราบว่าพลังงานที่ไหลเข้าประตูหรือหน้าต่างจากผนังด้านไหนแล้วส่งผลดีที่สุด ท่านก็จะต้องนอนหันศีรษะไปรับพลังงานจากผนังด้านนั้น เพราะศีรษะของมนุษย์สามารถรับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้มากที่สุด ถ้าพลังงานที่เป็นประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมผัส ที่อยู่ภายในอากาศที่ไหลเข้าไปภายในห้องนอนของท่าน เป็นพลังงานที่ส่งผลดี ท่านก็จะนอนหันศีรษะไปรับพลังงานที่ส่งผลดีอยู่ถึงวันละแปดชั่วโมง หรือหนึ่งในสามของชีวิตของท่านได้รับพลังงานที่ส่งผลดีถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากท่านนอนหันไปทางผนังด้านอื่น ท่านก็จะได้รับพลังงานที่ส่งผลดีลดทอนลงมา ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยถ้านอนหันศีรษะไปตรงข้ามกับทางเข้าของพลังงาน ท่านก็จะได้รับพลังงานที่ดีเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบางท่านอาจจะไม่ถนัดหรือพื้นที่ภายในห้องนอนจำกัด ไม่สามารถหมุนเตียงไปในทิศทางที่ส่งผลที่ดีได้ แต่อย่างน้อยท่านก็จะได้รับพลังงานที่ส่งผลดีขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังงานที่ส่งผลที่ดีจากที่ท่านทดลองเปิดประตูหรือหน้าต่างรับพลังงานที่ส่งผลที่ดีเข้ามาภายในห้องนอนตามขั้นตอนที่หนึ่ง ผมจึงให้พยายามทดลองตามขั้นตอนที่หนึ่งเป็นอันดับแรก ส่วนห้องนอนของบางท่านไม่มีประตูหรือหน้าต่างในด้านอื่นเลย แต่พลังงานที่ส่งผลร้ายไหลเข้ามาภายในห้องนอนของท่าน อยู่เสมอ อย่างน้อยท่านก็สามารถนอนหันศีรษะไปตรงข้ามกับทางเข้าของพลังงานที่ส่งผลร้าย เพื่อให้ตัวท่านได้รับพลังงานที่ส่งผลร้ายน้อยที่สุด แต่ถ้าห้องนอนของท่านมีประตูบานผลักหรือบานสวิง ท่านก็จะต้องพยายามทดลองเปิดประตูห้องนอนในองศาที่แตกต่างกัน แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพื่อปรับพลังงานที่ส่งผลร้ายให้ไหลเข้ามาภายในห้องนอนของท่าน เป็นองศาที่ส่งผลที่ดีขึ้น ดังนั้นทิศทางการนอนหันศีรษะไปรับพลังงาน ก็จะมีผลต่อดวงชะตาของตัวท่าน และสมาชิกที่อาศัยอยู่ภายในห้องนอนของท่าน โดยท่านจะต้องสังเกตสุขภาพเป็นอันดับแรก เพราะร่างกายของมนุษย์จะไวต่อการสัมผัสของพลังงาน ถ้าทดลองปรับเปลี่ยนแล้ว นอนหลับสบายขึ้น อาการปวดเมื่อยหรืออาการเจ็บป่วยต่างๆ ที่ท่านเป็นอยู่ส่งผลที่ดีขึ้น นั่นแสดงว่าทางเข้าของพลังงาน และทิศทางการนอนหันศีรษะของท่าน เป็นทิศทางที่รับพลังงานที่ส่งผลดี หลังจากนั้น ก็จะส่งผลดีต่อสถานะการเงินของท่านที่กำลังประสบปัญหาอยู่ ขั้นตอนที่สาม สำรวจของตกแต่งห้องนอนและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในห้องนอน ที่ส่งผลกระทบต่อการเงินของท่าน สำหรับในขั้นตอนนี้จะเป็นวิธีการปรับสมดุลพลังงานภายในห้องนอนหลังจากท่านได้เปิดประตูหรือหน้าต่างรับพลังงาน และได้นอนหันศีรษะไปรับพลังงานที่ส่งผลที่ดี ตามขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สอง ส่วนในขั้นตอนที่สามท่านจะต้องสำรวจดูว่า ภายในห้องนอนของท่านใช้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่เป็นธาตุที่ไม่ต้องการในบริเวณนั้นหรือไม่ โดยท่านจะต้องแบ่งห้องนอนของท่านออกเป็นทั้งหมดแปดทิศ และให้ทิศที่หนึ่งเป็นทิศทางเข้าของพลังงานที่ท่านทดลองค้นหาจนค้นพบว่าเป็นทิศทางที่ส่งผลดีที่สุด ให้ท่านนำริบบิ้นสีเขียวและพรมสีเขียว ผืนไม่ใหญ่มากนัก ของตกแต่งห้องชิ้นเล็กๆที่ทำจากไม้จริงไปตั้งไว้กึ่งกลางของผนังบริเวณช่องที่หนึ่งที่ท่านได้แบ่งทิศออกเป็นทั้งหมดแปดแฉก เพื่อใช้ธาตุไม้มาก่อเกิดธาตุไฟซึ่งเป็นธาตุสำคัญประจำฮวงจุ้ยยุคเก้าที่จะส่งผลต่อการงานและการเงินของท่าน หลังจากนั้นให้สำรวจดูภายในห้องนอนของท่านว่า ใช้ผ้าม่านโทนสีอะไร ถ้าเป็นโทนสีที่เข้มมากเกินไป ให้ท่านเปลี่ยนผ้าม่านเป็นโทนสีเทาซึ่งเป็นโทนสีของธาตุตัวกลาง หรือท่านสามารถไปซื้อผ้าสีเทาที่ราคาไม่แพงมากมาปิดผ้าม่านที่เป็นโทนสีอื่นๆก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะถ้าสถานะการเงินยังไม่ดีขึ้นท่านก็จะต้องแก้ไขด้วยวิธีการนี้ ผ้าปูที่นอนและผ้าคลุมเตียงท่านก็จะต้องใช้ผ้าที่มีโทนสีเทาที่เป็นธาตุตัวกลางเพราะ ถ้าหากท่านใช้ผ้าปูที่นอนที่เป็นโทนสีอื่น เช่นผ้าปูที่นอนสีฟ้าที่เป็นโทนสีของธาตุน้ำแต่เตียงนอนของท่านที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่สุดภายในห้องนอน เมื่อท่านใช้ผ้าปูที่นอนโทนสีฟ้า ก็จะส่งผลกระทบต่อวงจรพลังงาน ในทิศทางอื่นๆที่ไม่ต้องการธาตุน้ำ ส่วนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆเช่นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกเงาหรือกระจกเงาที่ติดมากับตู้เสื้อผ้าที่เป็นธาตุทอง ท่านก็จะต้องทดลองนำผ้าสีเทาไปคลุมกระจกเงาไว้ทุกครั้งหลังจากใช้งาน แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ถ้าหากท่านมีอาการปวดหลังหรือปวดขาอยู่เป็นประจำ เมื่อนำผ้าสีเทาไปคลุมกระจกเงาแล้วอาการเหล่านั้นเบาบางลงนั่นแสดงว่าตำแหน่งของกระจกเงาส่งผลกระทบต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในห้องนอนของท่าน วิธีแก้ไขมีอยู่สองวิธีก็คือทดลองหาตำแหน่งที่ต้องการกระจกเงา หรือคลุมผ้าสีเทาไว้เสมอหลังจากใช้งาน ส่วนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆที่เป็นชิ้นใหญ่ท่านก็จะต้องทดลองคลุมผ้าสีเทาแล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน เพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อวงจรพลังงานภายในห้องนอนของท่าน แล้วมีผลทำให้สถานะการเงินของท่านแย่ลง ท่านทำเพียงแค่สามขั้นตอนนี้ได้ถูกต้อง สถานะการเงินที่ย่ำแย่ รายได้ที่ลดลง ก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากการทดลองปรับเปลี่ยนและสังเกตด้วยตัวท่านเอง เพราะพลังงานฮวงจุ้ยยุคเก้าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างแรง ถ้าท่านสังเกตจากข่าวต่างๆ ที่มีผลต่อธุรกิจและการเงินที่สังเกตได้มาตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา เมื่อท่านได้รับผลกระทบจากพลังงานฮวงจุ้ยยุคเก้า พลังงานฮวงจุ้ยจะส่งผลร้ายรุนแรงขนาดไหนก็แล้วแต่ เมื่อท่านรู้จักวิธีการปรับพลังงานร้ายให้กลายเป็นดี บ้านของท่านก็จะส่งผลที่ดีแบบคาดไม่ถึงได้เช่นกัน ครับ